บรรยากาศการรับสมัครออดิชั่น True AF7 วันที่ 3 ณ House RCA ยังคงคึกคัก เพราะมีผู้มีฝันชายหญิงทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่วัยตั้งแต่ 15-25 ปีขึ้นเวทีโชว์ความสามารถ ทั้งร้องทั้งเต้น แถมงัดทีเด็ดที่มีมาเรียกคะแนนจากคณะกรรมการกันแบบเต็มลิมิตค่ะ
สิ่งใจเขาแล้วจริงๆไม่พูดเล่นนะเธอนี่พูดจริงๆขอให้เรานั้นมารักกันจริง มันก็คงจะดีถ้าเธอเต็มใจ
อยากฟังคำว่ารักด้วยปากสักที รักไม่รักแค่นี้ง่ายง่าย บอกได้ไหมรีบบอกมา ก็มันกลัวไม่ทัน เธอช่วยคิดเร็ว คงจะดี ตัวน้องเป็นสาวรุ่นราวอ้ออ้อหุ่นห้างก็มอเปล่ามอกองมาตอม อีแม่น้องบางเปิ้นตึงบ่ยอมละตึงให้มาตอม ตึงบ่ฮือไกลให้บ่ได้อยู่อภัยบ่ได้กำคงบ่ได้ลำไปเป็นลูกไป Time starts to pass before you know it, you're frozen. Ooh, oh, something happened for the very first time with you. My heart melted to the ground. Everyone's looking round, thinking I'm going crazy.
ด้านรุ่น PAF หลากรุ่นอาทิกริดมิกกี้ นัททิว อิงอิง และที วันนี้นอกจากจะมาพบปะพร้อมให้คำแนะนำแก่น้องๆแล้ว ยังคันไม้คันมือขอขึ้นเวทีโชว์พลังเสียงเรียก feel เก่าๆกลับมาด้วยค่ะ
ให้เธอนั้นคิดก่อน เก็บใจฉันไว้ก่อนเมื่อพร้อมคอยรับไป ไม่มีใครรู้มากกว่าว่าคนอย่างฉันเป็นไงเดี๋ยวก็ขวาเดี๋ยวก็ซ้ายแต่สุดท้ายก็แค่ผู้ชายขี้เหงา So take no more, no more. It cannot wait. I'm yours.
ตื่นเต้นครับจะอยากรู้ว่าเอ๊ะ รุ่นต่อไปเนี่ยจะมีหน้าตาเป็นอย่างไรอะไร
พอเห็นแล้วนึกถึงตัวเองสมัยนั้นน่ะ
ใช่ไหม
นึกถึงอดีตแบบโอ้ยแต่ก่อนเราก็ต้องมานั่งออดิชั่นอย่างนี้แหละมานั่งตื่นเต้นเหมือนเขาแล้ว
อือฮะ การออดิชั่นเป็นช่วงเวลาที่สนุกที่สุด
ค่ะหนุกไหม
สนุกเราสนุกเพราะว่าเหมือนพอเราเข้าคือมันเป็นจังหวะที่แบบเราลุ้นเราอยากได้เราอยากเป็น
สนุก สำหรับคำแนะนำนะครับ ก็คงเป็นเกี่ยวกับ เห็นที่เห็นเป็นปัญหากันอยู่เยอะๆกับหลาย ๆ คนคือการที่ตื่นเต้นจนมากจนแบบคุมไม่อยู่ ซึ่งมันทำให้ เสน่ห์ในตัวเนี่ยหายไปเพราะความตื่นเต้นมันเข้ามาบดบัง เราเตรียมตัวมาดีและจัดการกับความตื่นเต้นได้ อาจจะทำสมาธิก่อนที่จะขึ้นร้องหรือว่าการที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมองว่ากรรมการเป็นคนที่เป็นมิตรกับเราอะไรเงี้ยครับก็จะช่วยได้เยอะฮะ
ก็สำหรับทีก็คิดว่าต้องมองหน้ากรรมการนะครับ เพราะว่าอย่างปีก่อนก็ เรามองกรรมการมันจะแสดงถึงความมั่นใจได้ กรรมการจะเริ่มเอะใจว่าเฮ้ยทำไมคนนี้มันถึงกล้าสบตาเรา เพราะว่าเชื่อเถอะว่าที่มาสมัคร100%เนี่ยจะมีจ้องตากรรมการอยู่ไม่ถึง
ไม่กี่คน
ไม่กี่คน แล้วถ้าเกิดเราสามารถทำอย่างนี้ได้ เราก็ร้องเพลงมองหน้ากรรมการแล้วก็สื่ออารมณ์เพลงให้เขาฟังเนี่ย ก็คือยังไงเขาก็ต้องสะดุดใจแหละ
สำหรับคนที่มีความฝันนะครับแล้วก็มีใจรักในการร้องเพลงและอยากมาเป็นใน AF เหมือนพวกเรานะครับก็อย่าอยู่บ้านเฉยๆมายังมีเวลาจนถึงวันอังคารวันที่ 22 นะครับมาได้ตั้งแต่เช้าเลย 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นเปิดรับสมัครกันที่นี่ โรงภาพยนตร์ House RCA นะครับมากันเยอะๆอายุ 15-25 ปี
ย้ำเลยนะคะ ใครที่มีฝันและวัยถึงมุ่งตรงไปยัง House RCA ได้จนถึงวันที่ 22 มิถุนายน ตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะคะ ไม่แน่ค่ะ คุณอาจจะเข้ารอบติด 1 ใน 100 คนเข้าไปร่วมใช้ชีวิตในบ้านหาประสบการณ์แบบ AF รุ่นพี่ก็เป็นได้ค่ะ